อัตราดอกเบี้ยก็ต่ำมากนะครับ 2.5% ในช่วง 3 ปีแรกทีเดียวแล้วก็รับกับมาตรการภาครัฐด้วยที่จะมีการลดค่าธรรมเนียมการโอนการจดจำนองนะครับจากรวมๆแล้วเนี่ย 3% เหลือเพียงแค่ 0.01% สำหรับแต่ละประเภทเท่านั้นเองครับ โดยตอนนี้นะครับกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับคุณฉัตรชัยศิริไลเองก็บอกว่าธอส.ทำเป็นสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษครับสำหรับมาตรการนี้ก็มีกรอบวงเงินอยู่ 50,000 ล้านอัตราดอกเบี้ยครับปีแรกถึงปีที่ 3 คงที่นะฮะ 2.5% ต่อปีปีที่ 4 ปีที่ 5 4.625% ต่อปีส่วนปีที่ 6 ไปจนถึงหมดอายุสัญญากู้เงินถ้าเกิดเป็นสวัสดิการนะครับก็เป็น MRR ลบ 1% ถ้าเป็นรายย่อยทั่วไปก็เป็น MRR ลบ 0.75% ก็ตอนนี้ MRR เขาอยู่ที่ 6.625% นะครับก็ลองไปลบกันดูว่าถ้าเป็นสวัสดิการก็เหลือสักประมาณ 5.6% กว่าๆนะครับวัตถุประสงค์ให้กู้ก็คือไปซื้อที่ดินพร้อมอาคารไปซื้อห้องชุดจากผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ที่ราคาเนี่ยเน้นนิดหนึ่งราคาไม่เกิน 3 ล้านบาทนะครับซึ่งมาตรการนี้ก็จะเป็นนโยบายที่รัฐบาลเนี่ยอยากจะทำให้ฝันของคนไทยที่อยากมีบ้านได้เป็นจริงเพราะว่าดอกเบี้ยเฉลี่ยเนี่ย3ปีแรกต่ำมากต่ำที่สุดในท้องตลาดแล้วฮะ 2.5% แล้วก็แบ่งเบาภาระด้วยเช่นถ้ากู้เงิน1ล้านบาท3ปีแรกเนี่ยจ่ายแค่เดือนละ 3,300 บาทต่องวดเท่านั้นเองและถ้าเกิดไปเทียบกับเงินผ่อนของที่อื่นเนี่ยนะฮะก็จะประหยัดไปได้ 80,400 บาทและถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน5ปีแรกอย่างที่บอกไปเขามีปีที่1ปีที่3คงที่ 2.5 ปีที่4ถึงปีที่5 4.625 ถ้ารวมเป็น5ปีเนี่ยประหยัดไป 123,600 บาทเลยนะครับนอกจากนี้เขายังมีการลดค่าใช้จ่ายครับในการซื้อที่อยู่อาศัยอันนี้ก็จากที่ประชุมครม.นะครับลดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยจาก 2% กับ 1% เหลือเพียงแค่อย่างละ 0.01% ใครที่สนใจนะฮะไปติดต่อยื่นคำขอกู้ไปทำนิติกรรมได้ตั้งแต่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาครับแล้วก็ยาวๆไปจนถึง 24 ธันวาคมปีหน้ากันเลยครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าเป็นการช่วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าเกิดว่าจะกู้อย่างของธอส.เนี่ย1ล้านบาทนะครับ3ปีแรกจ่ายแค่ 3,300 บาทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากู้3ล้านบาทครับต่อเดือนเองยังไม่ถึง 10,000 บาทเลยครับกับค่าผ่อนรวมไปถึงค่าธรรมเนียมการโอนการจดจำนองถ้าเกิดซื้อเต็ม3ล้านแบบครบๆพอดีเลยเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ต้องจ่ายประมาณ 90,000 บาทเพราะว่า 3% แต่ถ้าเกิดเหลือ 0.01% สำหรับโอนแล้วก็ 0.01% สำหรับจดจำนองเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ประมาณ 600 บาทเท่านั้นเองก็ประหยัดไปได้เกือบแสนด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปใครที่อยากจะหาบ้านอยากจะหาคอนโดครับมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองจริงๆตอนนี้ต้องเริ่มมองเอาแล้วเพราะว่ามาตรการนี้มีอายุประมาณแค่1ปีเท่านั้นเองนะครับ